คลิปสวยจักหน่อยนะคะก็มี เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ อ่านรายชื่อเพิ่นจักหน่อยนะคะเพราะว่ามีที่มา
ยิ้มยิ้มก็มาเด้นี่แม่ครูนี่
ฮะเอาจักว่า
ยิ้มก็มาเลย
โอ้ยหยิบเอากระเป๋ามาใส่มาโธ่เอากระเป๋ามาใส่เตรียม เตรียมพร้อมนางมาเตรียมพร้อมไปเนี่ย
เตรียมที่แล้ว ผู้บอกกระตา
เออเพราะว่า เอฟ ซี มันร่วมบุญมาแล้วค่ะ
เออ
คุณณภัสณภัสพรนะคะถวายปู่ห้าพันบาทแม่ครูห้าร้อย ยิ้มกับแตงโมนะคะยิ้มแตงโมนาคน้อยนัชชาคนละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เอาไปทั้งยิ้มนะยิ้ม
เออเป็นสะพานบุญนั่นน่ะสาธุ
อันนี้ทั้งแตงโมไป แล้วก็ นาคน้อย
อ่า
อ่า
มีวันบอก
นภัสพรใส่ละโอ้วันโอ้มีวันพร้อมวันแล้วบ่นะ
เนี่ย
เห็นอยู่เลยอ่ะเนี่ย
เริ่มอ่าน
สิได้ทอดอยู่
อ่านอยู่แต่ว่าบ่ให้
อ่าน
อันนี้สิทิชาถนอมศิลป์นะคะถวายปู่สี่พันปู่ตากับแม่ครูคนละสองร้อย นะคะมียิ้มมีนาคน้อยมีวันคนละสองร้อยนะคะ อันนี้ของวันสองร้อย
ค่ะ
แล้วก็มี นาคน้อยสองร้อย
โอ้มือเหนียวกระเป๋าไหมมันก็คือ
แล้วก็มียิ้มสองร้อยเอาเว้ย
เปิดทิปขาแล้วตัว
ยิ้มออกกระเป๋าไม่เลยเนาะยิ้ม
เออ
เปิดที่ผาทางนี้
นะ
ไอ้ของของของพี่อ่อนครับของพี่อ่อนแต่ว่าฝากไว้กับเสน่ห์ก็ละอันนะครับ
ค่ะ เออ บ่เพิ่นโอ
เนี่ย้
เอามาใส่บนล่างได้ไง
บันอันนี้บรรจงรักนะคะบรรจงรัก ชนแดงนะคะ รวมบุญมา สามพัน บาทนะคะพร้อมกับติปปูตา หนึ่งพัน บาทแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยนะคะ ให้ยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
ก็มีนาคน้อยหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งร้อยนะ
อ่า
แล้วก็เอกหนึ่งร้อยได้บ่น้อยเอก
ค่ะ
เอาอย่างนี้
จ๊ะเอ๋
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือแม่เตียงนะคะแม่เตียงเพิ่นรวมบุญมา สองพัน บาทแม่ครู หนึ่งพัน นะคะแล้วก็ยิ้ม
มีวันน้ำได้ไหมพวก
นะ
อีก
โอ้วัน
อีก
เอาแม่นบ่วันก็แม่
เออ
เอาไปยังคือตกแต่วัน
ตกน้ำมันเว้ย
อยู่กลางหมู่ก็บ่อ่าน
วันบ่ เอา เป็นยังปูบ่ปูอยากกวนว่าบ่อยาก
สองเที่ยวแล้ว โอ้ยขวัญ
เอาแม่นตกสองบินแล้วแม่ตกสองใบแล้วแม่
สองบินแล้ว
กูว่าวันได้นักนักนักเจ้านึงเลยเนี่ย
แน่นักแล้วเราสิบ่ให้เตียบบ่ปู
เออได้นักหลาย เออ
จะเป็นอะไรผู้เดียวเนี่ย
ได้เดียว
อันนี้แม่เตียงนะคะก็มีเตียงให้ยิ้มสองร้อยแตงโมสองร้อยวันสองร้อยเอกนาคน้อยนะคะคนละสองร้อยนะคะ เอาบัดนี้ วันกับเอกคนละสองทอนมาบาท
ขอบคุณค่ะ
บ่มีเงินน้อย ค่ะ
ให้ยิ้มออกมาเลยให้ยิ้ม
แล้วก็ยิ้มก็ได้สองร้อยแตงโมก็ได้สองร้อยนางน้อยก็ได้สองร้อยนะคะ
สองสาม
อันนี้อ่ะ
ว่าบ่
ทอดหกกันเนาะค่ะพี่
ค่ะทอนหกอันนี้ของนางน้อยสอง อันนี้แตงโมสองอ่ะ บัดนี้ยิ้มสองอันของแม่เตียงเด้อเด้อ
ครับขอบขอบคุณครับแม่เตียงขอบคุณครับ
ค่ะ <laughs> แม่เตียงเพิ่น
เจ้าของแผงลอตเตอรี่ครับผม
<laughs> แผงใหญ่เด้อของเรา
แผงไงครับแผงไงครับ
คือคนเหมาหมดว่างั้น
เอาเงินมาส่งเบิดหัวเว้ย
ไปคู่เหมาแล้ว <laughs> ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็นางสุภาพรสวงโทเนาะค่ะถวายปู่สองพันยิ้มสองร้อยแม่ครูสองร้อยนาคน้อยสองร้อยนะคะคนละสองร้อย ค่ะ ของยิ้ม
ขอบพระคุณครับ
อันนี้ไป
เรียนเอาเงินมาให้ปูนะไป
อืมเปลี่ยนเงินใหม่ปูติ เรานำทวนกันเด้อ
ไอ้เยี่ยมเอาไว้แบบนี้เยี่ยม
<laughs> เด้อจานนี้เด้อ
เออมา
อันนี้ก็คือ ค่ะเพิ่นฝากผ่านมาทางยิ้มเนาะค่ะถวายปู่สี่พันตีปู่ตาห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนะคะ อ่าเอา
เออ
เยี่ยม จับผิดไปผิดอีกแล้วได้มือเนี่ยเป็นจังได๋คือจับผิดจับถูก
ขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม
จับฮอดใบหะใบใบพันปู่ให้ ปู่ว่าเนี่ยเนี่ยแล้วว่า
โอ้ลืม ลืมตกใจเบิดไม่ใช่
อันนี้ก็พ่อสุทธิพจน์เนาะค่ะสุทธิพจน์
ใช่แล้วลืมว่าเปิดเสียงนะ
บัวงามเนาะค่ะถวายปู่เจ็ดร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อย
มา
เออโอ้เงินบาทมือ
ค่ะให้ตาปู่ตา
ไม่ไร
นะคะ เงินบาทมือสิบ่
เออ คมไหล
อ่ะอ่ะให้ยิ้มร้อยหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณครับ
อ่ะ
ตัวโดนอยู่ดี
มามา
อืม
อีหลีเด้
มาแปลงมา
มันใหม่เด้มันมันใหม่มันก็บาทได้อีหลีล่ะ
มา
อันนี้นายวุฒิเนาะค่ะถวายปู่สี่พันบาทสาธุค่ะ
ลองบ่ ลองบ่ปาดคอค่ะ
อันนี้ก็นางพินางพิกุลแก้วคมคมสันนะคะถวายห้าพันให้คู่หาร้อยยิ้มสองร้อยเอกสองร้อยแตงโมหนึ่งร้อยเนาะค่ะ เงินหน่อยมัน
เอามา
เอาแตงโมเอาไปแตงโมเด้อ แตงโมหนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะ
ก็มียิ้มสองร้อย ค่ะก็มีเอกสองร้อยเนาะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะมีแค่นี้อ่ะ อันนี้ก็คือ นางพรพันธ์สุตภักดิ์นะคะถวายปู่สามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบพระคุณครับ
ยิ้มหนึ่งร้อย อาจจะสาจักหน่อยนะคะเพราะว่าหลายคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมา
ครับ สายบุญภูมาลายครับ
นางสลอมบกน้อยนะคะถวายปู่พันสามแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อยนะคะ
ครับเมียสลอมก็มาอีกแล้วงวดนี้ครับผม
เอ่อมาอีกแล้ว บ่ได้ยินชื่อนานแม่นบ่
ครับ ครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
เพิ่นก็ เพิ่นก็ได้โชคเนาะค่ะผู้ละคนก็เบิกบุญบ่ทันได้คือปู่ว่านั่นล่ะมันแล้วแต่บุญไผมันเพิ่นก็ให้คือกันหมดนั่นล่ะค่ะแต่ว่าแล้วแต่เราสิเอาได้บ่ได้นะคะ
ครับผม ครับ
นางบัวจีเรืองเดชนะคะถวายปู่หนึ่งพันแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะ ยิ้มสอง โอ้ใบไม้มันก็ติดกันเด้อปู่เด้ออย่าว่าเอาเกินเด้อเสีย
ครับ ทิปก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิเขียนมาเนาะครับเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นเขียนมาจั่งซี้เราก็ได้
ครับผม
ให้ไปจั่งซี้เนาะ อืม เอาว่าว่าไปนี่ก็ นางลัคนาวดีภูนิคมนะคะถวายปู่ห้าร้อยให้ทิปปู่ตาห้าร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยสองร้อยนะคะ คนละสองร้อยเดี๋ยวหาเงินหน่อยก่อน
น้ำยิ้มได้
นางน้อยสอง
ยิ้มได้แต่สวย
<laughs> ยิ้มก็ได้แต่ใบใหม่ๆแต่ว่า <laughs> ระวังบาดมือเด้อ
ลูกค้าขอบคุณครับผม
มีแต่ใบใหม่ๆเว้ย
กระเป๋าก็ใหม่
เพิ่นออกใหม่เนาะ ได้แต่แนวใหม่ๆเนาะ <laughs> กระเป๋ากับใหม่
กระเป๋าก็ใหม่เงินก็ใหม่
แต่เอาก็ อยากหัวเยี่ยมอีหลีเด้อ เอาถุงมาใส่เตียง
วันคือกันแล้วแม่โอ้ยแกก็แกก็
เอาไปว่าซุมื้ออันเนี้ย
ไปถุง
ปกติบอกกระเป๋ามาในมือเดียวมา
ไปถุงไปถุงมันบาทเนี่ยนาง
เห็นว่ามามื้อนี้
นางสุพัฒน์นะคะกอง ปัญญานะคะรวมบุญมากับแม่ครูหนึ่งหมื่นบาทนะคะ แล้วก็ให้แม่ครูห้าร้อยนะคะให้ทิปปู่ตาหนึ่งพันนะคะให้ยิ้มสามร้อยนะคะ ให้ยิ้มสมพอเราได้ถุงมาใส่แล้ว
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็แตงโมสองร้อยนางน้อยสองร้อยน้องไอสองร้อยขาเหียน สองร้อยนะคะพร้อมกับน้องหญิงณัชชา
กันยาว
การย่าวคนละสองครบทีมนะคะ เดี๋ยวหาเงินหน่อยกันเด้อบัดนี้เด้อ
ยิ้มแบบ
อืม เอออันแรกน้ำยิ้มเด้อแหลกมาสักกัน
สามสี่ห้า
อย่าติดเล็บเด้อติ <laughs> ยิ้มได้ไปสามร้อย ได้แล้วเนาะให้ก้อนให้ก้อนหมู่ล่ะเนี่ยว่างั้น
ใบไม้นี่บอก
ก็
เออบัดนี้ก็แตงโมสองให้แตงโมก่อน ก็มีนากน้อยแล้วก็ แล้วก็มีการหญ้าแล้วมีขาเหียน เป็นหกแล้วก็น้องไอไป น้องหญิงนะคะครบเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ในป่าเงิน
ในป่าเงิน
แบบว่าอยู่ในป่าเงิน
นางไว้ในป่าเงินบาท มีผู้ยี่หัวนะ นางพิกุลถวายปู่ตาหนึ่งพันบาทแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ นางน้อยหนึ่งร้อย ยิ้มสองนะ
ขอบคุณครับ
เป็นหน้าติบใส่กันดีบัด อาจารย์บัดนี้หลายปานหยัง
แต่หลายโพด
เอ้ยได้ทวนเนาะค่ะ
อันนี้มาแต่ไส
มันหลายคนเนาะค่ะใจเย็นเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นรวมบุญมาเพิ่นก็
ครับ
ให้ติปทั้งทีมงานนำเนาะค่ะแม่ครูก็เลยได้อ่านให้เพิ่นอ่านแรงอีกจักพันได้บัดนี้ไผมี
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยม
<laughs> มาแต่ยิ้มเด้อนางน้อยก็มีแหลกอยู่เด้อสิว่า
นักน้อยก็มีแหลก
อืม เด้อหนึ่งพัน
เอา
จักแล้ว
ใบห้าร้อยก็ได้แม่
เออใส่นี่ก็ได้เนาะอืมใส่สิก็ได้ค่ะก็มี เอฟ ซี ผ่านมาทางแตงโมนะคะ นางแพงหลายนางแพงหลายราษฎรเจริญเนาะค่ะห้าร้อยบาทแม่
เนี่ยอันนี้ว่ามี
อันนี้เพิ่นก็โอ้อันนี้บ่มีทิปเนาะค่ะเนาะ
จ้าอันนี้มันติดใจที่จะ
อืมอันนี้เพิ่นเพิ่นรวมแล้วนางน้อยอันนี้เพิ่นรวมชื่อแล้วอืมบ่แม่นนี่ผ่านมาทางแตงโมนางสาววันเพ็ญนะคะขอพ่วงกลางร่วมสร้างเจดีย์ สามพันห้าร้อย บาท ให้ทิปปู่ตาห้าร้อยแตงโมสามร้อยนะคะแตงโมสามร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมเมิดไปวันมีบ่นี่
แม่นค่ะแม่น
นี่ทั้งวันเนาะนี่
สองเทื่อแล้วเด้
ยามได้บ่ได้ทิปนำเขาจักเที่ยติ
สี่วันกับมี
เอาบัดนี้จั่งได้แลกแท้บัดนี้เอาแลกพันบ่พันพันเอออันนี้นางสาวนะคะจีดาภาวิชาราชพร้อมกับนายรักรุ่นท่าพร้อมครอบครัวถวายต้นมะขามปู่ตาตามสัญญาหนึ่งแสนบาทค่ะ
ปูรบกวนแล้วรู้ว่าได้หลายเด้อ
สาธุ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ ตามสัญญานะคะ คุณจีดาภาวิชาราชพร้อมกับนายรักรุ่นท่านะคะ แล้วก็ให้ติปที่ทางทีมงานนะคะ แม่ครูพันห้าร้อยค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะก็มีวันห้าร้อยเอกห้าร้อยเขียดบักเอห้าร้อยนาคน้อยห้าร้อยแตงโมห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนะคะสาธุค่ะ
สาธุครับสาธุ
ได้คบกันอยู่เนาะอันนี้นาคน้อยแตงโมพ่อเขียดบักเอคนละห้าร้อยนะคะค่ะแล้วก็มีเอกมีวัน
ขอบคุณค่ะ
อ่ายิ้มมีบ่เนี่ยโอ้
ค่ะ
มีเนาะ
โอ้ยอย่าลืมยืมเด้อ
ยิ้มบ่พลาดนะบ่ยิ้มนี่ก็อวยพรวันเกิดนะคะ เกิดวันที่สามธันวานางคำพลอยขันลุยนะคะพร้อมครอบครัวนะคะถวายมาพันห้าร้อยตีปูตาหนึ่งพันพวงมาลัยเก่าพ่วงนะคะแล้วก็พร้อมกับตีบทั้งแมคโอสามร้อยวันสองร้อยนะคะวันสองร้อย
ขอบคุณค่ะ
แตงโมเอายืมไปแตงโมเด้
ขอบพระคุณค่ะ
นาคน้อยแล้วก็ยิ้มบ่ผาดมันบ่ยิ้ม
ขอบคุณครับ
บ่พลาด มีกระเป๋าใหม่อยู่ดอก
เอาใส่กันกันเลยนะ
ค่ะ
อืมอันนี้นางสาวบางออนเนาะค่ะสารสาสารลิสาอหยังปั้นเนี่ยอ่านว่าไงเนี่ย
สาลิตค่ะ
สารลิด
สาลิต
สารลิดบ่
ค่ะ
สร้างเจดีย์สองพันสี่ร้อยบาทนะคะทิปปูตาสองพันแล้วก็ทิปบักเสียเอกว่าซั่นแล้วว่าหนึ่งร้อย เอาหนึ่งร้อยแล้วก็วันหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมนากน้อยคนละร้อยนะคะ เงินน้อยอยู่ไหน
แบบนี้สิพัน
อืม ทำไม
มีค่ะแม่เนี่ยพันหนึ่ง
อืม มีวันมีเอกนะคะ เอาวันกับเอก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ยิ้ม
ขอบคุณครับ
แล้วก็นาคน้อยกับแตงโมคนละร้อยนะคะ
เอาเงินมาใส่โอ้กระเป๋า
<laughs>
แกสิเต็มไปแล้วปูแล้วสิตรวจกระเป๋าแล้วยิ้ม
ยิ้มยังยิ้มอยู่
วัดไปอันนี้ก็นางสาวจันเพ็ญมาลีนะคะ สะสมสร้างบุญห้าร้อยบาทค่ะติบ คนละหนึ่งร้อยนะคะมีแม่คู่มีวันมีเสียเอกนาคน้อยยิ้มแตงโมก้านยาวขาเหี้ยนเขียดบักแอแล้วก็น้องไอ่นะคะครบทีมนะคะ
อ่าซื้อแล้วเราก็มารวมกันก็ได้เนาะ
อ่าครบทีมแม่นเอาร่วมนะคะ เอามีวันมีเอก
มันหลาย ขอบคุณค่ะ
มียิ้ม ของพ่อเขียดบัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แอแล้วก็แตงโม แล้วก็น้องไอ่ไม่ใช่ล่ะ น้องน้อย น้องไอ่ นาคน้อย เอาอยู่นี่กับขาเหียนกับการยาวเนาะ
ไปถึงปูดอก
อือฮึ
เอา
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ร่วมบุญมาขอให้บุญที่สะสมสร้างนี่ขอให้เบิกบุญได้ให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุครับสาธ
สาธุสาธุครับ
ุ
อ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
บัดนี้หลายหลายจ้ะ
อืม
หลายโพด
เออมันมันมันทวนเด้ว่ะเพราะว่าเฮาเวลาเฮาให้ปู่เฮาเราสิอ่านรวบรวบ รวมรวบ
อ่ะรวมบ่มันคนมันบ่หลาย
ฟังเราว่าอ่านรวบรวบ
เอออ่านรวมรวม
มายังกู
อ่านรวมรวม
อ่านรวมบ่ว่าเลย ว่าเนาะค่ะแม่ครูก็ได้ไปรำมื้อนั้นไปรำบวงสรวงนะคะอยู่กรมหลวงเนาะค่ะกรมหลวงพระจักร
ครับผม
เขาเอิ้นกรมหลวงอยู่อุดรเนาะค่ะ
ครับ
ที่แม่ครูแต่งเพลงเพลงใหม่ของแม่ครูก็คือ ของดีเมืองอุดรนะคะแม่ครูว่าคันแม่ครูได้หลักล้าน
ครับ
สองสามล้านขึ้นแม่ครูก็สิ พานางรำไปรำถวายค่ะก็ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา
ได้เกินคาดไหมครู
ค่ะก็เลยสิได้ไปรำถวายเด้อค่ะเด้ออยู่กรมหลวงมื้ออื่น
ครับ
เสร็จจากทางนั่นแล้วค่ะก็สิมารับแขกเนาะค่ะแขกค่ะมาหาแม่ครูก็คือมารออยู่ซะก่อนเนาะค่ะ
ครับผม ครับครับ
แม่ครูก็สิได้อัดคลิปให้ เอฟ ซี ก่อนแล้วก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญเด้อค่ะเด้อ้
โอ ไปวัดที่ไปล่ำ
วัดโพชัยบ้านเตาไหค่ะที่วัดมีแม่ตะเคียนนั่นล่ะค่ะ
ที่ไปล่ำถวายต้นแม่ตะเคียนนะครับผม
ค่ะแม่ตะเคียนเป็นๆนั่นล่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะอยู่อำเภอเพ็ญเด้เนาะเป็นอำเภอเพ็ญ
ที่เฮ็ดต้นผ้าป่าไปด้วยนะแม่ครูเนาะ
ค่ะเฮ็ดต้นผ้าป่าไปหาปู่หมานพุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับไปหาปูมานครับผม
หาผู้ใดอยากไปร่วมนำก็ไปได้เนาะค่ะมื้อคืออื่นค่ะแม่ครูว่าสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปหลายวัดเนาะค่ะเพราะว่าก็ประมาณห้าหกวัดที่แม่ครูตั้งใจแล้วเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
คันแม่ครูได้สูตรแม่ครูว่า สิเฮ็ดไปจัก ห้าหกวัดหรือเก้าวัดก็เบิ่งก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเพราะว่า
ครับ มันกำลังงานงานงาน
วันที่เก้าอีกค่ะมีงานอีกค่ะวัด
ครับผม
<coughs> วัดสิได้ไปนี่ก็คือก็สิมีวัดบ้านเตาไห วัดโพซุ่ม วัดบ้านดอนภูเนาะค่ะวัดป่าดอนภูนะคะสิได้ไปแล้วก็วัดบ้านเมือดวันที่สิบห้านะคะแล้วก็วัดศาสนุบลวราราม
ครับผม
วัดหยังอีกหึ
โพซุ่มแล้วก็วัดไอ้อิหยัง
ไร อืม วัดโพธิ์ซุ่มวัดบ้านเตาไหวัดบ้านดอนภู <laughs> ค่ะมันหลายวัดเนาะค่ะ
วัดเอียงอะค่ะปูคำตา
<coughs> บ่แม่นอันเพิ่นนั่นบ่ได้
บ่ อืม
เพิ่นบ่อยู่
ที่มีต้นโพอิหยัง
อันละวัดโพธิ์ซุ่มนั่นล่ะ
วัดโพชัย วัดโพชุ่มครับผม
โพทุ่มใช่
เออทั้งโพธิ์ซุ่มทั้งโพธิ์
ครับ
โอ้
ไชนั่นล่ะ
ท่าน
ครับ
ค่ะบอกบุญไว้นะคะแต่ว่ามื้ออื่นที่จะจอนี่คือวัดโพชัยบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญนะคะเด้อค่ะแม่ครูก็สิไปรำช่วงเช้าไปตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นล่ะ
วัดโพชัย ครับ
ไปรำเพราะเป็นพิธี
ไปร่ำกรมกรมหลวงนี่จักโมงครับ
ค่ะ ก็ประมาณโมงหนึ่งล่ะค่ะ
ครับ เอฟ ซี ที่จะไปร่ำนำแม่ครูก็คือไปร้อยนั่นก็ได้ครับ
ค่ะก็สิได้ถวายพวงมาลัยนำมาลัย
ครับผม
สั่งเพิ่นไปเออสั่งไว้เด้อ
แต่ว่าธูปปู่ไว้จุดเนาะครับเนาะปู่วางซั่นล่ะ
เออบ่บ่ต้องจุดดอกเราบอกแล้วแล้วว่า
ครับ
ค่ะคันนั้นก็ก็สั่งพวงมาลัยนำก็ได้เด้อสั่งพวงมาลัยจักสิบเก้าพวง
สิบเก้าพวง
เออ
พวงมาลัยสิบเก้าพวง
เออสิบเก้าพวง
พวงละพวงละสิบ
เออไปถวายอยู่กรมหลวง
ครับผม
ค่ะเพราะว่าก็สิได้ไปรำนางรำก็เตรียมพร้อมเด้อนางรำได้สองตัว <laughs> ได้สองตัวสองตัวเข้าบนล่างตัว
สองตัว เอาบนล่างครับผม
รำรำอยู่พุ่นแล้วก็สิได้ไปรำอีกเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เรียกว่าได้โชคสองชั้นเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า โอ้สิแม่นมื้อนั้นมาลำอีกเนาะสองรอบเลยเออ
<laughs> เตรียมตัวเด้อ อืมมันได้รำสองรอบเด้อ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เลยโศกใหญ่
เรื่องเรื่องบอกว่าหันมันจ่อเนาะค่ะ
ครับผมมันจอ
พอวันที่เก้าค่ะแม่ครูหามื้อกันค่ะวันที่สี่ที่ห้าอาจจะไปวัดใดก็จั่งสิแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี สิมากะท่าซะก่อนเนาะค่ะบ่โดนเนาะค่ะไปรำถวายเพิ่นบ่เกินชั่วโมงเนาะค่ะที่กรมหลวงก็สิเข้ามาหออยู่เนาะค่ะสำหรับแขกผู้เพิ่นมาก็ให้เพิ่นมารออยู่นี่เด้อค่ะเด้อค่ะ เลยติเฮ็ดหยังกะจ่อบ่ได้ปู
ไม่ใจแล้วเป็นคนปูก็ได้หลาย
แล่นคือแล่นว่าวนี่ล่ะ <coughs> ปัจจัยที่ลูกหลานร่วมสร้างมหาเจดีย์ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานลูกหลานมีจังบอก
เออมาลูกมาอืมอ้าวนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุคคลก็คือเจ้าท่านเจ้าวัดเจ้าช่องก็ไม่น่าเดี๋ยวบอกเลยว่าคุณโอ้อ๋อไม่คู่เลยคือว่าเหมือนพ่อเลยคือบ่ได้ว่าเว้ยอืมโอ้ยพ่อกับว่าเรื่อยแหละลูกหลานพ่อหลายว่าท่านว่าเนาะ
ครับปู่
เออไก่กีแล้วจะผ้าชื่อแล้วว่าจะพ่อว่าเองก็ได้เรื่อยเออ
<laughs>
เออจานก็เอาว่างไว้พ่อสิได้ชื่อเองไหม
ครับปู่
ตั้งมาแบ่งกันคือหนังมาคู่
ย้านปู่ยากครับ
โอ้ยพอบ่อยากก็ไม่เรื่องถ้ามันอยากก็เปิดไว้แต่ชั่วข้างพอบ่อือบ่อยากคือล่ะอันนี้เรื่องมาตีถุงไว้วันนี้โอ้ยแกพ่อเป็นผู้ว่ากับบ่ว่ามาคู่กันเลยที่หลังให้พ่อเด้อใจคือมา เอาว่าเริ่ม
แต่ตะปูครับ
เรียกว่ากูถือว่าเสียกึ่งหมด เริ่มเตรียมตัวเริ่มมืออื่นน่ะ
ครับปู
เตรียมตัวเริ่มผู้ใดถือช้อนกับช้อน ให้ปู่ตาจ่ายนะจืมน่ะ บอกกูจะหัวว่าอื้อพอว่าแข็งเนาะเออบอกหยอกลูกหยอกหลานเลยขันตัว ขั้นบ่เว้ากับบ่ได้หัวขั้นบ่ตกหัวน้ำหนาวกับบ่ได้อาบน้ำลืม
ครับปู
ผู้ละคนอาบน้ำยากคืออย่างหนึ่งข้าหนาวว่าฉัน อันนี้คือขออ่างเด้อเด้อ
ครับ
อืมขออ่างคือคือดอกอืมว่าหนาวคือจะสิหัก อืมโดยเฉพาะบอกแค่เอกเรื่องแน่รถนะ โอ้เดี๋ยวนี้ผมมือนำอุ่นแล้วเด้อคุณเด้อมาคุยน่ะให้แค่น้ำอุ่นมันตาย เออทางเขาเฮ็ดแกล้งมัน วันนี้นะมันอาบน้ำอยู่มันแรงหนีจากงาน เครื่องขันนึงว่าแม่น
อาบไก่ปู
มันอาบไก่น้ำแต่ยังว่าคือยังมันกลางบ้านเขาอยู่แล้ว ทางไปผสมน้ำอุ่นให้มันกระต่ายเครื่องมือไว้ค่ะโอ้ยคืออาบน้ำอุ้มอุ้มกับว่าได้อาบว่าขันหรือบ่เชื่ออีกมันจมเนาะ อืม วันนี้หลังหวยออก วันที่สามใช่ไหมยืม
ครับปู
แค่วันที่สามนะลูกนะ เออลูกร้านพอเออแกได้ร่วมบุญมา
ตั้งหน่อยย่างครับ
ร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาทั้งเอ่ยนามทั้งไม่เอ่ยนาม ไม่เอ่ยนามก็ได้รับเพราะว่าเราทำอะไรเราก็ได้รับอย่างนั้นนะลูกนะ เฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่ว เออการกระทำ มันอยู่ที่การกระทำบ่มันอยู่ที่คำเบาเด้อเด้อ คนเราทำอะไรก็รู้อยู่แก่หมกแก่ใจนั่นแหละอืมเฮาเฮ็ดดีเฮาได้ดีเฮาเฮ็ดชั่วเฮาก็ได้ชั่ว ผลบุญคือกัน ผลกรรมคือกันตามมาคือจังเงาเด้อเด้อ
ครับปู
ไปงั้นพอจังผ้าเฮ็ดผ้าขางไปงั้น จังได้เฮ็ดเข้าวัดว่าอารามไปงั้นจังสอนให้ลูกหลาน โอบอ้อมอารีให้หูจักแยกแยกคือครอบครัวดีคือใจมือขึ้นมือทำไม่เอาเปรียบเอารัดกัน เออบ่อยากให้บ้านเมืองขาร่างฟันแข่งกันเฮ็ดหยังก็ให้มันมือสติเหมือนบ่ได้ยืม
ครับปู
เออบ้านเมืองเชียงของเฮาจังสิรู้ได้ มันค่อยจะขามาคือเออขั้นคนห้ำบ่ช้ามาคือก็บ่ได้เด้อ
ครับปู
เออคนผู้หนึ่งผู้เดียวขั้นบ่ช้ามาคือร่วมกันน่ะ มันบ่ได้อืมเพราะฉะนั้น ลูกหลานช้ามาคือว่าอืมคำว่าช้ามาคือเริ่มจากคนขึ้นหรือพอกันว่าหรือเนาะ
ครับปู
ช้ามาคือเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดคนขึ้นเริ่ม
ครับ
เออสิบเจ็ดคนขึ้นก็เป็นช้ามาคือได้แม่นบ่ล่ะ
ครับปู
ขั้นผู้เดียวเขาบ่เอิ้นช้ามาคือเริ่มเขาเอิ้นว่าโดดเดี่ยวเดียวได้ไร้ญาติขาดเมือง
ครับ
มาเปิดกันค่ะเพราะฉะนั้นต้องถามมาคือกันไว้นะลูกนะ ชิปเก็ตอืมแต่ถามมาคือได้คือกันเด้อเด้อเพราะฉะนั้นยืมจำไว้เด้อยืมเด้อ
ครับปู่ ครับ
ก่อนที่ถามมาคือต้องนับคนซะก่อน ถ้ามันครบชิปเก็ตเดี๋ยวเขาเอื่นว่าถามมาคือเข้าใจบ่
เข้าใจครับปู่
เออมาเปิดแค่ยังงั้น แต่ว่ากูได้คนว่าพอ ผมอยากเป็นคนพิเศษนี่ว่ากันว่าแค่เออว่าโตดีมันอยากเป็นคนพิเศษ เออว่าพอรอแค่แล้วถ้าว่ามือมันถือไปปล่อยเลยชิปเก็ตแข็งพอ บางว่าคือเขือก็ครับคือเขือก็ครับเลยผมกับชิปเก็ตคือกันมันว่าพิเศษนั่นน่ะว่าแค่เออนั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
อืม บางจริงๆว่าโอ้ผมธรรมดาเลยครับ เยี่ยม
ครับ
ผมธรรมดาผมบอกชิปเก็ตเลยผมบอกชิปเก่าประมาณนี้ ธรรมดาเรื่อง
ครับปู่
ว่ามันพิเศษกัน
ค่ะ
เออ
ธรรมดาคือปกติ
ธรรมดา แต่ว่าแต่ว่านั่นแต่งูผัดปกติอยู่เด้อ มันปกติมันบ่ขึ้นบ่ลงชิปเก็ตคือเก่า ปกตินั่นน่ะมึงจักบอก อืมเรื่องผัดธรรมดา ธรรมดาว่าฉันยืมว่า
ธรรมดา
ไม่ยืม
นะ
อ่ะแค่นั้นละมารับขันบัตรลูกร้านทั้งหลายอืม อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาเนาะมือนายวบมือนางพี่กุลแก้วคมขันพร้อมกับนางบัว บัวกี้เรืองเดช
ธรรมดา
นางพรพันธ์สุตพัฒน์พร้อมกับนางรัคนาวดีภูนิคม พร้อมกับนางฉลองบกน้อยเยี่ยม
ครับปู่
นางพิกุล อืมแล้วก็นางสุพัฒน์กง ปัญญาหนึ่งหมื่นบาทเนาะอันเนาะ
ครับปู่
เอาได้ผู้ได้คนได้คือเสียงเรียงนามที่ไม่อ่านยอดก็คงจะไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
ครับปู่
ยอดที่ลูกร้านได้ร่วมข้างขอให้ตอบสนองลูกร้าน เก้าร้อยเก้าสิบแล้วลูกเด้อให้ได้ขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบเท่าเด้อ
ไม่ขึ้นมาได้แล้วปู่
เก้าร้อยเก้าสิบให้ขึ้นลูกหลานทันทีเขาชอบเขาถวายมากสมมติเขาถวายมากเก้าสิบบาทมันบอก
ครับปู่
ได้ขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบเหมือนเดิม
ครับปู่
อืมเก้าร้อยเก้าสิบเหมือนเดิม
ครับ
เฮ็ดมือนี้ก็ได้มือนี้เลยเอาอวยพรให้มือนี้
สาธุ สาธุสาธุครับปู่
อ้าวมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญเห็นไหม เฮ็ดบาทเดียวกันแล้วเรื่องไม่ได้เฮ็ดหนักคือข้า
ครับ
ผมไม่ได้อ่านหนักคือไม่คู่หรอกเลยอืมอ้าเรื่อง
ครับ ครับ
ของแท้ว่าเรื่อง
ของแท้ครับปู่
ว่ามันกาโม่บ่เรื่อง
บ่แม่นกาโม่ครับ บารมีปู่ล้วนๆครับ
ปากคือโคกปากคือท้ายเอาให้ลูกร้านมือโคกมือแรกมือโคกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา ด้วยบารมีองค์ปู่คือของเขาเรียกคือเก้าเก้าแปดขอให้ลูกร้านจงประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อลูกเด้อตามคำอธิษฐานเอาอีนั่นนะท้องอืมเดี๋ยว